สัมภาษณ์กัน
เป็นอะไรนะ
แม่ดาหนูขอสักคลิปหนึ่ง
แม่ดาเป็นอะไรนะ
แม่ดาเคย
เป็นโรคหัวใจล้มเหลวแม่ดาเป็นโรค
ตั้งนานแล้วบอกตอนทำ YouTube
เป็นโรค
หัวใจล้ม
พี่บอก
หัวใจมันไม่ล้มถ้าล้มเหลวแล้วตายครับ
เหลว ตายแล้วครั้งหนึ่งบอก
โอ้โห
อ้าว
ตายแล้วเออใช่ครับทุกคนครับ
ฮะก็เหลืออีกนิดเดียวแต่ว่า
เหลือนิดนึง
คือบุญของเราที่ได้ทำมาเขาเลยให้โอกาสกลับมา
ค่ะ
คืออย่างผมบอกยมพบาลเขายังไม่ได้เตือน
แม่ดาเคยจากความตายมา
ค่ะ
ค่ะ
ผมยังไม่งอกนะคือจดหมายฉบับหนึ่งของยมพบาลบอกว่าคุณเตรียมตัวทำความดีได้แล้วนะ
อ๋อ ค่ะ
นี่ผมงอกแล้วนี่ปวดเข่าแล้วนะคุณเตรียมตัวคุณทำความดีทำบุญเยอะๆนะ
อ่า ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณปานีรางวัลใหญ่คนขยันนะคะขอบคุณมากค่ะ
อย่ามาขอชีวิตอีก ถ้ามีอะไรน่ะถึงเวลาแล้วจะบอกฉันยังไม่ได้ทำบุญเลยไม่ได้
ค่ะ อ่า
แต่ไม่ดาเนี่ยเขาให้มาแล้วเนี่ยคือฟันหลอแล้วนะนี่คือเขาเตือนมาแล้วเตือนหนักด้วย
อ่า แล้ว
โอ้ยแม่ดาน่ะแม่ดาก็คิดว่าแม่ดาจะไม่ได้กลับมาหายใจแล้วก็ไม่ได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกแล้วนะ
กลัวคิดว่าจะไม่ได้กลับมาหายใจแล้ว
อืม
เพราะว่า
แม่แอนยังไม่แก่หรอกแม่แอนยังสาวยังสวยอยู่
ตอนนั้นน่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
คือไม่รู้ตัวเนาะ
ใช่แต่
คือเขา
ค่ะ
หน้าตามันสวยแล้ว
มาเตือนให้ทำความดีกันไปเรื่อยๆ
เป็นปุ๊บทีเดียวไงเป็นปุ๊บทีเดียวแล้วก็ไปหาหมอ
แต่ว่าเขาเรียกว่ากายสังขาร
แล้วก็วูบไปเลย
แล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็
อืม
ทีนี้ พอรู้เรื่องอีกทีเขาจะถอด
<laughs> เสือนอนเวียน
อยากรู้ใช่ไหม
เครื่องช่วยหายใจ
นกอ่ะงอก
ค่ะ
แต่หายใจเองไม่
ยัง
งงแล้วนี่
ได้
ยังไม่งอก
ค่ะ
ถอดหายใจเองไม่ได้ทีนี้ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
ไหน เอ้าเริ่มมาแล้วแซมแล้ว
อืม
ตลอด
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วทีนี้คุณหมอก็
แล้ว
เขาเตือนแล้วนะ
บอกว่า
ค่ะ
เตรียมทำความดีทำแต่ความดี
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
จงทำแต่ความดีกัน
ค่ะ
คุณหมอก็ดูด้วยนะคุณ
เข้าไว้ นะ
ค่ะ
หมอก็ดูด้วยว่า
ค่ะ
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเราก็ต้องทำใจก็ต้องทำใจแล้วทีนี้ก็
อืม แล้วแม่ดาไปจากมือ
โอ้ย12 วัน
ไป12 วัน
อยู่ห้อง ICU
อ๋อ อันนี้คือ
แล้วไปนรกมากี่วัน
อ่า <laughs> เย็น
ไม่ได้ไปค่ะไม่ได้ไปนรกเลยค่ะ
เอานึกว่าจะไปนรกเหมือนเอสแอน
ไม่ นรกก็ยังไม่ได้ไปสวรรค์ก็ยังไม่ได้ไปค่ะ
อ๋อ
แต่หนูไปแล้วนะ
เหรอ
เหมือนมันเหมือนจิตออกจากร่างมันสิเป็นปะ
ใช่
ฮะ
หนูไปเห็นมาแล้วนะแม่ดา
คือจิตออกจากร่างเนี่ยมันปะอืม
หนูไปเห็นมาแล้ว
อันนี้นรกยังไม่ได้ไปสวรรค์ยังไม่ได้ไปค่ะ
เห็นไหมหนูต้องกินหนูเลยกินเจ
อืม
แล้วก็เราก็นึกถึง
พี่เอพีสวัสดีค่ะ
บุญกุศลที่เราเคยทำมา
พี่วรพรสวัสดี
ค่ะ
แล้วก็อุทิศบุญให้กับตัวเอง
อืม
แล้วทางบ้านเขาก็ ทำพิธีต่างๆนู่นนี่นั่นเนาะ
ค่ะ
คุณแม่เขาจะทำพิธีต่างๆนู่นนี่นั่นทำทุกอย่างที่ทำยังไงให้ลูกหาย
อื
แล้วทีนี้แม่ดาก็
ม
นึกถึง บุญกุศลที่เราทำมาแล้วก็เราก็อุทิศบุญนั้นน่ะให้กับเรา อ่านชื่อเราด้วยนะ
ค่ะ
ต้องบอกชื่อเราด้วย
ใกล้ๆเลยครับถ่ายใกล้ๆเลยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน
แล้วก็ตั้งสติ
ถ่ายใกล้ๆเลยต้อง
แฟมิลี่
ตั้ง
ใกล้
มาฟังนะคะ
สติแล้วก็ท่อง
ๆมันไม่ได้ยินเสียงไกลๆ
แม่ดาผ่านชีวิตแห่งเกือบจะ
เฉียดตายมาแล้ว
เฉียดตายมา
อืม
นาทีชีวิตของแม่ดานะครับเฉียดตายมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
ด้วยโรคหัวใจล้มเหลว ฉับพลัน
ค่ะก็
ครับ
อืม
นี่แหละ
FC ทุกท่านนะครับ นี่ก็ฟังเป็นเรื่องเล่านะครับผม
เกิดอยู่ที่กกอกนี่แหละถึงว่ากลับมาแล้วถึงทำไมถึงอยากอยู่กกอกไม่อยากอยู่กกตูมขนาดกระท่อมเล็กๆลำสับปะรังเคยังนอนยังมีความสุขไง
อ่า อ่า
นะ
โอ้ยยัง
<laughs> พี่นาย
มาอีกแล้วช่องใหญ่มาอีกแล้ว
เรื่อง เล่าเรื่องว่า
อืม
แล้วเรื่องแม่ดา
คือ
ครั้งหนึ่ง
ยมทูตให้โอกาสเรากลับมา
เดี๋ยวนะไม่เห็นหน้า
ครั้งหนึ่ง
ทำความด
ครับไม่เห็นหน้าเลยฮะ
ครั้งหนึ่งของชีวิตเขาบอก
ก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ครั้งแรกในชีวิตเคยเป็นแต่เจ็บไข้ธรรมดาเนาะไม่
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
เคยเป็นหนักขนาดนี้ไง
อืม
อื ม
ก็มาขายของอยู่หน้าบ้านลุงนี่แหละที่เป็นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขายของขายหน่อไม้ขายอะไรก็อุ้ยขายดีมากขายหน่อไม้ขายผักขายผักหวาน
อา
ว่าจะไปถ่ายกับเขาก็ขอถ่ายซะหน่อย
ขายเห็ด อุ้ยมีเห็ดมีหน่อไม้มีอะไรหลายๆอย่าง
<laughs> ค่ะ
ขายวันหนึ่งวันหนึ่งมันได้ขายดีไง
ค่ะ
พอขายหมดปุ๊บเราก็กลับไปเอาอีกก็มา
เอา
อา
ที่เล่ามาผมนึกว่านานแล้วยังไม่นานเนี่ยเหรอ
ขายอีก
ไม่นาน
ยังไม่นานปีที่แล้ว
ปีที่แล้วปีก่อนปีก่อนปีก่อน
ปีก่อน
โอ้ผ่านได้ปี
อืม
ปีก่อน
หนึ่งแล้ว
ผ่าน
มาฟัง
อ่
ไปปีหนึ่งแล้ว
แม่ดากันค่ะทุกคน
า
ที่ตอนแรกเริ่มต้น
แม่ดาผ่านชีวิตเฉียดนะคะ
ครับ
ที่มาอยู่กกอกไงเริ่มต้นที่มาอยู่กกอกเรามาให้กำลังใจลุงตอนนั้นคนมาเยอะเนาะคน
อื ม ค่ะ
ใช่
ค่ะ
มาเยอะ
อืม
เราก็
มาขายของก็ขายดี
คนมาเยอะเราก็ดูว่า ลองคิดดูว่า เอาลองเอาผลไม้มาขายดูตอนแรกยังไม่มีอะไรเนาะมีแต่ผู้คนมาให้กำลังใจลุงไง
ค่ะ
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 เราก็มาให้กำลังใจลุงก็มาช่วยเอามะละกอมาตำบ้างรับแขกบ้างโน่นนี่นั่น
ค่ะ
ค่ะ
หลายอย่างแล้วทีนี้เอาเรามีส้มโออยู่เอาส้มโอมาขาย
อา
แล้วทีนี้ก็ต่อไปก็ขายได้ก็เอาหน่อไม้เอาผักเอาเห็ดแล้วก็จะมีแม่ถินมีย่าหนิงมีย่าซิเริ่มมาขายของไงเริ่มมาขาย
อืม
แล้วทีนี้แม่ดาก็ สนุกกับการขายของเนาะมันได้เงินเนาะเราไม่ค่อยมีเงินไง
อา
เราขายที่อื่นมันก็ไม่ได้ขายดี
อืม
อา
ทีนี้ก็เอาพอหมดปุ๊บหน่อไม้ไปเอามาอีก
ไม่พักผ่อน
ไม่พักผ่อนหน่อก็ไปเอามาอีก
อืมว่าแล้ว คืออาการของไม่พักใช่
โดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราเป็นโรคไง
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ พอวันหนึ่งเนาะนั่งขายของอยู่
เอา
แล้วก็
อา <chuckles>
มันปวด
ค่ะ
หน้าอก
จี๊ดจี๊ดเนี่ย
อา
อ๋อ
คะ
มันจี๊ด
มันวูบเลยเหรอแม่
ตอนแรกนะคือนั่งด้วยกันเนาะ
อา
ก็มีเพื่อนนวดให้ก็
อืม
อา
นวดธรรมดาแล้วทีนี้มันก็ปวด ปวดจี๊ดจี๊ด
อืม
ปวดจี๊ดจี๊ดรู้สึกว่าเหนื่อยไปนอนพักที่บ้านบอกว่าอาขายหน่อไม้ให้ด้วยนะไปนอนพักที่บ้านแล้วมันก็ปวดหน้าอกเข้ามาแล้วก็ทะลุหลัง
อืมทะลุหลัง
แบบนี้มันจะไหวไหมเนาะ
อืม
แม่ดาก็เลยรีบบอกรีบโทรศัพท์ให้แฟนน่ะไปหารถ มาไปโรงพยาบาล
ค่ะ
ค่ะ
พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บเขาบอกว่าเป็นอะไรมาก็บอกว่าปวดหน้าอกทะลุหลังแล้วเขาก็ฉีดยาแก้ปวดให้บอกว่าแม่กลับบ้านได้นะ
อา อา
แม่ก็เลยบอกว่า ฮะ หายแน่นอนบอกว่าแม่กลับบ้านได้นะแม่ก็เลยบอกว่า
อา
พอจะลุกขึ้นเนาะพอจะลุกขึ้นขามันหมดแรงหมดแล้ว
อา
มันไม่มีแรงแล้ว คุณหมอหนูไม่กลับหรอกค่ะหนูจะนอนอยู่ตรงนี้
อา
แล้วทีนี้คุณหมอก็เอาไปนอนเนาะไปนอน
ค่ะ
ทีนี้แม่ดาก็ไม่สนใจอะไรเลยทั้งนั้นแหละคือหลับอย่างเดียว
เดี๋ยวฟังแม่ดาเล่าแป๊บหนึ่งเด้อ
คือความเจ็บปวดมันเจ็บปวดแบบทุรนทุรายคือมันปวดหมดเลยทั้งร่างกายทั้งทุกสิ่งทุกอย่างคือมันปวดหมดเลยแล้วทีนี้
อืม อืม
พอคุณหมอมาตรวจคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรนะปอดติดเชื้อธรรมดาคุณหมอบอกว่าปอดติดเชื้อธรรมดาแม่ดาก็เลยบอกว่าคุณหมอ
ค่ะอืม
หนูน่ะไม่ไหวแล้วหนูจะไม่รอดแล้ว
อืม
ก็เลย ส่งสกลได้ไหมคุณหมอ
อืม
แต่ตอน
ก็ได้ค่ะ
จาก
นั้นเนี่ยคิดไหมว่าจะละสังขารแล้วอะ
อ๋อตอนนั้นยังค่ะยัง
ละสังขาร
ยังใช่ไหมอ๋อยังมีห่วงอยู่
มีห่วงอยู่ค่ะ เพราะว่าหลานยังนอนอยู่ข้างๆอยู่ค่ะ
อ๋อ
คือวันนั้นน่ะไปกับหลาน
ห่วงหลานนิดหน่อย
อ๋อห่วงร้านอยู่อ๋อ
น้องนาเดียไง คือไม่มีใครรู้ว่าแม่ดาเป็นหนักขนาดนี้ไง
อ๋อ อืม
อืม
ไม่มีใครรู้สามีก็ไม่ได้ไปญาติพี่น้องก็ไม่มีใครไปสักคน
อืม
อ๋อ
ก็ไปกับน้องนาเดียไง
ค่ะ
เขาก็คงคิดว่าปวดธรรมดาแล้วคงกลับมา
อืม เออๆที่ไหนได้คือเราเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด
คือเรารู้ตัวแล้วว่าเราน่ะไม่รอดแน่นอน
เออมันจะหมดลมหายใจใช่ไหม
ค่ะมันเป็นระบบลมหายใจ
มันจะขาดใจตายเลย
ค่ะ
ประมาณนั้นน่ะเนาะ
แล้วทีนี้คุณหมอก็ส่งสกลเนาะส่ง
อืม
ค่ะ
สกลแล้วทีนี้ก็ แม่ดาก็ไม่รู้ตัวว่าเขาใส่เครื่องช่วยหายใจตอนไหน
ค่ะ
แล้วทีนี้
ตีไปแล้ว
อ๋อ
ค่ะแล้วก็เครื่องช่วยหายใจนั้นน่ะ อันนั้นแหละคือนรกจริงๆค่ะ
เหรอ
ทรมานสุดๆใส่หายใจแล้ว
แทงลงคอนมา เออ
อ๋อแทงเข้าไปในคอ
ทีนี้ค่ะ
เออ
เวลาเราหายใจในเครื่องเนาะเครื่องพาหายใจไง
อ๋อ อ๋อ
เออ
เครื่องมันจะทำงานพาให้เราหายใจถ้าถอดเครื่องออกคือเราหายใจไม่ได้เลย
เออ
เออ
แล้วแม่ดาก็นึกว่าอ้าวแม่ดาจะกลับไปหายใจเองได้ไหมเห็นเขาหายใจแล้วทำไมเราหายใจไม่ได้
เออ
เออๆๆ
แล้วคุณหมอก็บอกว่า ต้องทำใจนะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดคุณหมอบอก
อืม
เออๆ
ไหนเขาบอกไม่เป็นไรไง
อ้าว แล้วอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วทีนี้
ว่าอะไรจะเกิดก็
อ๋อ
แม่ดาก็เลยนึกถึงที่แม่ดาเคยไปทำบุญที่วัดป่าภูไม้ฮาวเนาะวัดป่าภูไม้ฮาวนั้นแม่ดาทำมาตั้งแต่น้องวิวอายุ5
อืม อืม
ขวบ
ค่ะๆ
พาลูกสาวไปทำบุญตลอดไง
อืม
ทำบุญเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีปู่ยังไม่มีแม่โสระพีตอนนั้น
ครับ
ยังมีแค่หน้าบ้านลุงยังไม่มีอะไรอยู่ที่กกอกก็เลยนึกถึงบุญกุศลที่ไปเคยทำไป
โอ้นึกถึงตอนนั้นเลย
อืม
ค่ะแล้วก็อุทิศบุญให้ตัวเองไงว่าบุญ
อ๋อ
อืม
กุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันให้มาช่วยเหลือนาง
อ๋อ
ชื่อของเรา
ค่ะ
แล้วเราก็สวดมนต์ด้วยนะเวลาเห็นพระก็ทั้งที่ยกมือได้อยู่ก็สวดมนต์ไปด้วย
อ๋อ
คือทำใจให้ว่างอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเหมือนคุณหมอบอก
อ๋อ
แล้วก็เราก็สวดมนต์ไปด้วย แต่ว่าข้าวหิวแต่หมอไม่ให้กินข้าวไม่ให้กินน้ำไม่ให้กิน
เอาก็ตายสิคนแบบเนี้ยไม่
ไม่ตายเขามีน้ำยา
ไม่ค่ะเขาใส่สายยางค่ะ
เออ
อ๋อหยอดใส่สายยาง
ค่ะหยอดทางสายยาง
อยากจะเคี้ยวเขาไม่ให้เคี้ยว
อ๋อ อ๋อ
คือเขาไม่ให้กินเพราะว่ากลัวสำลักถ้าสำลักมาแล้วคือมันจะไม่รอด